สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่ VI Station สถานีคนรักการลงทุนเน้นคุณค่า วันนี้ผมจะพาไปฟังนิทานร่วมสมัยของประเทศที่รวยจากน้ำมัน แต่คนในบ้านยังเป็นหนี้กันทั้งประเทศ เรื่องมันมีอยู่ว่าประเทศนั้นชื่อว่านอร์เวย์ครับ ประเทศที่รวยที่สุด แต่คนในบ้านยังผ่อนตั๋วชีวิตอยู่ ถ้าเราพูดถึงนอร์เวย์ภาพที่หลายคนเห็นคือ ประเทศเล็กๆ ในยุโรปเหนือ มีภูเขา หิมะ ฟยอร์ด ทะเล หมู่บ้านริมผา ท้องฟ้าแสงเหนือ และชีวิตคุณภาพสูง คนทั้งโลกชื่นชมว่า นอร์เวย์รวยจากน้ำมัน สวัสดิการดีตั้งแต่เกิดจนตาย และที่ดังที่สุดคือกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ถ้าเราซูมเข้าไปในครัวของแต่ละครอบครัว จะเห็นอีกภาพหนึ่งครับที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง นั่นคือหนี้ครัวเรือนของชาวนอร์เวย์สูงติดอันดับต้นๆของโลก บางบ้านมีหนี้มากกว่ารายได้ทั้งปีถึง2เท่า ประเทศรวย กองทุนชาติรวย รัฐดูแลดี แต่อีกด้านหนึ่ง ครอบครัวจำนวนมากกำลังผ่อนตั๋วสำหรับใช้ชีวิตในประเทศนี้กันอยู่เงียบๆ วันนี้เราจะใช้เวลายาวๆไปกับการเล่าเรื่องนอร์เวย์รวยทั้งประเทศแต่หนี้ล้นทั้งบ้าน แล้วค่อยๆ แกะให้เห็นว่า เขารวยจากอะไร ทำไมสวัสดิการถึงดี ทำไมคนถึงเป็นหนี้เยอะ แล้วทั้งหมดนี้ให้บทเรียนอะไรกับนักลงทุนและคนไทยอย่างเรา จากประเทศเล็กหนาวเหน็บสู่กองทุนน้ำมันใหญ่ที่สุดในโลก เรื่องมันเริ่มต้นเมื่อหลายสิบปีก่อนครับ ย้อนไปช่วงทศวรรษ 1960 นอร์เวย์ยังไม่ใช่ประเทศที่คนทั้งโลกพูดถึงอย่างทุกวันนี้ ตอนนั้นนอร์เวย์เป็นประเทศเล็กๆ ประชากรไม่ถึง 6 ล้านคน อยู่บนดินแดนที่หนาวยาวหลายเดือน ทรัพยากรไม่เยอะเหมือนประเทศใหญ่ๆ แต่โชคชะตาเริ่มเปลี่ยน เมื่อเขาค้นพบน้ำมันในทะเลเหนือ ประเทศส่วนใหญ่ถ้าพบน้ำมัน มักจะมีสองแบบ แบบแรก ใช้กระจาย แจก สร้างความนิยมทางการเมือง ใช้เงินกันเพลินไปหลายสิบปี แบบที่สองเอาไปกอบโกยแบบไม่คิดยาว พอหมดไปก็หมดไปพร้อมกับโอกาสของประเทศ แต่ผู้นำของนอร์เวย์คิดอีกแบบหนึ่งครับ เขาถามตัวเองว่า น้ำมันมันไม่อยู่กับเราไปตลอด แล้วลูกหลานล่ะ ประเทศในอีก 50 ปีข้างหน้าล่ะ เขาเลยสร้างสิ่งที่เรียกว่า กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ หรือที่หลายคนเรียกว่า Oil Fund แนวคิดง่ายๆ แต่ทรงพลังคือ น้ำมันอยู่ใต้ดิน เราขุดขึ้นมา แต่ความมั่งคั่งต้องถูกเก็บไว้บนดินเพื่อให้ลูกหลานใช้ต่อ รายได้จากน้ำมันเขาไม่เอามาใช้หมดในรุ่นเดียวนะครับ แต่รวบรวมไปลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลก หุ้น พันธบัตร อสังหาริมทรัพย์ ค่อยๆ ปล่อยให้มันงอกเงยแบบ VI ระดับประเทศ ผลคือ วันนี้กองทุนนี้มีมูลค่ามากกว่า 1.6 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เรียกได้ว่าเป็นกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก ประเทศอื่นมีน้ำมัน แต่ไม่มีวินัยการเงิน นอร์เวย์มีทั้งน้ำมันและ mindset การลงทุนระยะยาว นี่คือจุดเริ่มต้นของประเทศที่รวยจากน้ำมันแต่ใช้ความคิดแบบนักลงทุนเน้นคุณค่าครับ สวัสดิการ ตั๋วชีวิตระดับพรีเมียมสำหรับคนทั้งประเทศ พอประเทศรวยขึ้น สิ่งที่เขาทำไม่ใช่แค่ทำให้ตัวเลข GDP สวยนะครับ แต่เขาเอาทรัพยากรเหล่านี้ไปเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของประชาชนจริง ๆ ชาวนอร์เวย์มีอะไรบ้าง การศึกษาฟรี ตั้งแต่เด็กจนถึงระดับมหาวิทยาลัย การรักษาพยาบาลฟรี เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล ระบบของรัฐดูแล สวัสดิการยามชรา แก่แล้วไม่ถูกทิ้งให้ลำบาก สวัสดิการอื่นๆ ครอบคลุมชีวิตแทบทุกช่วง ไม่แปลกที่นอร์เวย์ถูกจัดอันดับว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่คุณภาพชีวิตดีที่สุดในโลก รายได้เฉลี่ยของคนทำงานก็ไม่ธรรมดานะครับ ข้อมูลปี 2023 ระบุว่า รายได้เฉลี่ยต่อคนประมาณ 150,000 บาทต่อเดือน ลองนึกภาพดูครับ คุณอยู่ในประเทศที่มีรายได้สูง มีสวัสดิการดี ลูกเรียนฟรี ป่วยรักษาฟรี แก่แล้วมีรัฐดูแล ฟังแบบนี้เหมือนสวรรค์บนดินเลยใช่ไหมครับ แต่ในโลกการลงทุนไม่มีอะไรได้มาฟรีนะครับ ทุกอย่างมีต้นทุนเสมอ สวัสดิการที่ดีต้องมีเชื้อเพลิงเลี้ยงระบบ และเชื้อเพลิงนั้นชื่อว่าภาษีและค่าครองชีพที่สูงลิ่ว นรกค่าครองชีพและภาษีที่สูงลิ่ว เราอาจจะเคยเห็นรูปอาหารในนอร์เวย์ กาแฟแก้วหนึ่ง อาหารจานหนึ่ง ราคาแสบกระเป๋า ชีวิตที่นั่นมีด้านแพงซ่อนอยู่แบบชัดๆ 3.1 ค่าครองชีพสุดระดับโลก ค่าอาหาร กินข้าวนอกบ้านทีหนึ่งมื้อละ 600ถึง1,000 กว่าบาทเป็นเรื่องปกติ ชาวนอร์เวย์จำนวนมากจึงทำอาหารกินเองที่บ้านเป็นหลัก ค่าที่พัก โดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างโอสโล ค่าเช่าห้องเล็กๆ เดือนหนึ่งอาจจะปาเข้าไป 30,000 ถึง 40,000 บาท ถ้าเรามองแค่รายได้เฉลี่ย 150,000 บาทต่อเดือน อาจจะคิดว่าก็ยังไหวมั้ง แต่พอหักค่าเช่า หักค่าอาหาร หักค่าเดินทาง ยังไม่รวมค่าใช้ของในชีวิตประจำวัน เงินเดือนที่ดูสูงๆนั้น ก็ไม่ได้เหลือมากอย่างที่คิดครับ 3.2 ภาษี ต้นทุนที่มองไม่เห็นแต่หักทุกเดือน ทีนี้มาดูฝั่งภาษีกันบ้าง เพื่อให้รัฐจัดสวัสดิการได้อย่างที่เล่ามา รัฐต้องเก็บภาษีในอัตราที่สูง ภาษีรายได้อยู่ที่ประมาณ 38-45% พูดง่ายๆ คือทำงานได้เงินมา100 บาทหายไปเกือบครึ่งให้รัฐ คนไทยบางคนอาจจะคิดว่าโหดจังเลย แต่สำหรับชาวนอร์เวย์เขามองว่า แลกภาษีกับความอุ่นใจว่าถ้าป่วย ถ้าตกงาน ถ้าแก่รัฐไม่ทิ้ง ก็เลยยอมจ่าย คราวนี้ลองมองภาพรวมนะครับ รายได้สูงจริง แต่ค่าครองชีพก็สูงมาก แถมภาษีที่จ่ายก็เกือบครึ่งหนึ่ง คนในประเทศเลยเหมือนขับรถเบนซ์แต่เติมน้ำมันแพงทุกลิตร ชีวิตคุณภาพดี แต่มันไม่ได้มาฟรีครับ ทีนี้เข้าประเด็นสำคัญของวันนี้ ทำไมประเทศที่รวยที่สุดประเทศหนึ่งของโลก ถึงมีหนี้ครัวเรือนสูงติดอันดับต้นๆของโลก ข้อมูลบอกว่าหนี้ครัวเรือนเฉลี่ยของชาวนอร์เวย์มากกว่า 200%ของรายได้ต่อปี แปลแบบบ้านๆคือ ถ้าคุณมีรายได้ปีละ 1 ล้าน คุณอาจจะมีหนี้ 2 ล้านหรือมากกว่านั้น แล้วหนี้ก้อนนี้มาจากอะไร 4.1 บ้าน สินทรัพย์หลักที่แพงราวกับทอง ตัวการใหญ่คือราคาบ้านครับ โดยเฉพาะในเมืองหลวงอย่างออสโล บ้านหลังหนึ่งอาจมีราคาประมาณ 20 ล้านบาท คนทั่วไปจะเอาเงินสดที่ไหนไปซื้อ คำตอบเดียวคือกู้ครับ ชาวนอร์เวย์จำนวนมาก กู้เงินซื้อบ้าน ผ่อนยาว 20-30 ปีเป็นเรื่องธรรมดา หนี้ก้อนใหญ่ที่สุดในครัวเรือน ไม่ใช่บัตรเครดิต ไม่ใช่สินเชื่อส่วนบุคคล แต่เป็นสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนี่เอง ถ้าจะย้ายออกจากการเป็นผู้เช่าไปเป็นเจ้าของบ้าน เกือบทุกคนต้องผ่านประตูคำว่าหนี้บ้านกันทั้งนั้น ลองสมมุติครอบครัวหนึ่งในออสโล สามีภรรยาทำงานดี รายได้รวมกันเดือนละ 300,000 บาท อยากมีบ้านเล็กๆ สักหลังให้ลูกๆโตในสิ่งแวดล้อมที่ดี บ้านราคา 20 ล้าน เขาจ่ายเงินดาวน์ไปส่วนหนึ่ง ที่เหลือก็กู้ธนาคารผ่อนกันยาว 25-30 ปี ทุกเดือนเงินก้อนใหญ่ที่สุดของครอบครัวนี้คือ ค่างวดบ้าน นี่คือภาพจริงของคนจำนวนมากในนอร์เวย์ 4.2 ดอกเบี้ยต่ำ ยุคที่ทำให้หนี้ดูไม่น่ากลัว ในหลายสิบปีที่ผ่านมา นอร์เวย์อยู่ในยุคดอกเบี้ยต่ำเป็นเวลานาน เวลาดอกเบี้ยต่ำ ค่างวดบ้านก็ดูไม่โหด การกู้เงินก็เหมือนเรื่องธรรมดา ความรู้สึกคือ ผ่อนไหว ไม่เห็นน่ากลัวอะไร ก็เลยเกิดวัฒนธรรมแบบหนึ่งขึ้นมาว่า อยากมีบ้านดีๆ ก็ผ่อนเอาได้ อยากมีชีวิตดีๆ ก็เป็นหนี้ได้ ยังไงรัฐก็ดูแลเรื่องสำคัญให้เราอยู่แล้ว คนเลยกล้ากู้ ธนาคารก็กล้าปล่อยหนี้เลยบวมขึ้นเรื่อยๆ อย่างเงียบๆ 4.3 คุณภาพชีวิตสูง เท่ากับค่าใช้จ่ายสูง คนในนอร์เวย์ให้ความสำคัญกับบ้านดีๆ รถดีๆ บ้านอยู่ในย่านที่ปลอดภัย ใกล้ธรรมชาติ เดินทางสะดวก และมีเวลาพักผ่อนท่องเที่ยว พวกเขาไม่ได้บ้าแบรนด์เนมแบบใช้โชว์ แต่เขายอมจ่าย แล้วยอมเป็นหนี้เพื่อซื้อคุณภาพชีวิต รถที่ใช้ก็ต้องดีเพราะสภาพภูมิประเทศและอากาศ บ้านก็ต้องอยู่ได้ในหน้าหนาวที่โหด ระบบเครื่องทำความร้อน ค่าไฟ ค่าน้ำต่างๆ ก็ต้องรับไหว ทั้งหมดนี้ทำให้ต้นทุนการอยู่ดีมีสุขสูงมาก คนเลยต้องใช้หนี้มาช่วยพยุงมาตรฐานชีวิตครับ 4.4 ความมั่นใจในรัฐสวัสดิการ ร่มใหญ่ที่ทำให้คนกล้าเดินท่ามกลางฝน อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือ ความมั่นใจในระบบรัฐสวัสดิการ คนรู้สึกว่า ถ้าป่วย รัฐช่วย ถ้าตกงานยังมีระบบช่วยพยุง ถ้าแก่ระบบบำนาญดูแล เพราะมีร่มใหญ่แบบนี้ คนเลยคิดว่า แม้จะเป็นหนี้แต่ชีวิตไม่น่าจะพังง่ายๆ ความรู้สึกปลอดภัยนี้ทำให้หลายคนกล้าเป็นหนี้เพิ่ม เพื่อเอาเวลาในปัจจุบันไปใช้ชีวิตในมาตรฐานที่ต้องการ ฟังดูดีนะครับ แต่ถ้าเศรษฐกิจสะดุด ดอกเบี้ยปรับขึ้น ราคาอสังหาปรับตัว หรือรัฐต้องรัดเข็มขัดมากขึ้น คนที่กู้เต็มๆ คนที่ผ่อนยาวๆ ก็จะรับแรงกระแทกเต็มๆ เหมือนกันครับ ทีนี้เราลองหันกลับมาดูเรากันบ้าง แหล่งข้อมูลเปรียบเทียบไว้ชัดเจนว่า คนนอร์เวย์เป็นหนี้เพื่ออยู่ดีมีสุข หนี้บ้าน หนี้รถ หนี้ที่แลกกับคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้น คนไทยจำนวนมากเป็นหนี้เพื่อเอาตัวรอด หนี้บัตรเครดิต หนี้รายวัน หนี้นอกระบบ หนี้เพื่อใช้จ่ายประจำวันประคองให้ถึงสิ้นเดือน นี่เป็นความย้อนแย้งที่น่าสนใจมากครับ ประเทศหนึ่งรวยระดับโลก แต่คนยังผ่อนบ้านหนัก อีกประเทศหนึ่งไม่ได้รวยเท่า แต่คนจำนวนมากต้องกู้เพื่อซื้อข้าวซื้อของใช้พื้นฐาน